สวัสดีครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาติดตามช่อง Challenger นะครับผู้ติดตามเนี่ยก็เพิ่มมา1คนวันละคนวันละคนอะไรอย่างนี้ก็ถือว่า ผมก็ happy นะครับผมก็มีการแบบสนับสนุนกันอย่างนี้ตลอดเวลาผมก็ happy นะครับก็ต้องขอกราบพระคุณนะครับก็เหมือนแบบเป็นแรงใจนะครับผมเป็นกำลังใจแรงใจที่ทำให้พวกผมเนี่ยทำคลิปกันต่อไปได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็มาแต่งตัวเป็นพนักงาน ICS สักหนึ่งวันนะครับวันนี้ก็คือจะมาขายตรงนะครับผม <laughs> มาขายตรงอะไรวะวันนี้ <laughs> ก็คือมีหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับผมจากทาง Airsoft เนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าคือใช้แล้วปุ๊บเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าฟินทั้งปืนฟินทั้งคนใช้นะครับผมฟินทั้งจมูกเลยทีเดียวมันคืออะไรล่ะนะครับมันก็คือ Ultraforce Top Gas ขนาด 12 กิโลทำไมมันถึงฟินและทำไมมันถึงดีต่อปืนดีต่อผู้เล่นนะครับแล้วก็ดีต่อจมูกของเราด้วยนะครับผมมันมีดียังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ จะต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้ลงทุนเลยนะครับผมลงทุนเพื่อที่จะไปเรียนกกวกกวคืออะไรนะครับก็คงไม่รู้ใช่ไหมกกวคือ Green Gas วิทยาเชียบ <laughs> มันมีด้วยเหรอวะไอ้โรงเรียนนี้ <laughs> ผมได้ศึกษาเจ้า gas ตัวนี้เนี่ยมาสักระยะหนึ่งก็คือเป็น gas ที่แรงนะครับผมก็คือเนี่ยเขาจะบอกว่าอยู่ไหนฮะนี่ครับเป็น high นะครับผมเป็น high gas นะครับผมก็คือเป็น gas ที่แรงนะครับอย่าได้เอาไปหาใช้กับมารูอีเดอร์ถ้าเอาไปใช้กับมารูอีเนี่ยผมจะบอกว่าสไลด์แหกตั้งแต่นัดแรกแล้วนะครับผมบางทีก็ยิงไปปุ๊บเอ้ยนัดแรกไม่เป็นไรนัดที่2สไลด์แหกนะครับผมแล้วนัดที่3ยิงอีกก็สไลด์ก็กระเด็นไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมก็เพราะฉะนั้นอย่าได้เอาไปหาใช้นะครับซึ่ง gas ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกว่าคือเป็น gas ที่ยิงแล้วเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับผม ซึ่งเป็น gas ผมคิดว่าเป็นตัวเดียวที่ผมเคยเจอมานะครับผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะนะของ Top Gas ตัวนี้นะฮะสีส้มยิงแล้วเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับซึ่งกลิ่นเนี่ยมันจะอารมณ์ประมาณแบบว่าเหมือนน้ำหอมที่อยู่ในรถนะผมน้ำหอมที่มันติดอยู่ในรถอะไรประมาณนั้นนะครับผมคิดถึงตรงนั้นนะเพราะว่ากลิ่นมันคล้ายๆกันนะฮะแต่พอดมไปอีกทีปุ๊บ ลาเวนเดอร์อะไรประมาณนี้ <laughs> gas หรือกัญชาก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเอา gas กลิ่นกัญชามาใช้นี่ผมบอกได้คำเดียวว่าคนยิงทีเนี่ยขำกันทั้งสนามนะครับถ้าผลิตออกมานี่ผมคนแรกนะครับที่จะไปซื้อใช้นะครับ <laughs> ซึ่ง gas ตัวนี้นะครับก็เป็น Top Gas นะครับผมที่มีกลิ่นหอมและเป็น gas แรงนะครับซึ่ง gas ตัวนี้นะครับผมจะแนะนำให้ใช้คู่กับปืน Airsoft ของทางค่าย ICS นะครับเพราะว่าทำไมถึงแนะนำให้ใช้ 2 ตัวนี้เป็น combo กันซึ่งการยิงนะครับผม Airsoft ตัวนี้เนี่ยผมลองเอาเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา gas อีกตัวหนึ่งมานะครับซึ่งผมใช้เป็น green gas ตัวนี้เนี่ยประจำอยู่นะครับผมแล้วผมใช้ไปเนี่ยคือ น้องตัวนี้นะครับน้องซาเอะของผมเนี่ยคือจะบอกว่ามีปัญหาอยู่นะครับผมคือใช้ gas ตัวนี้เนี่ยคืออันนี้คือเรื่องจริงที่ผมผ่านมานะครับก็คือมีปัญหาเรื่องของการแบบยิงไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่า มันยิงได้ปุ๊บเขาเรียกไงอ่ะคือยิงไปปุ๊บ gas ก็การจ่าย gas เนี่ยถือว่าดีอยู่นะครับแต่ว่ามันก็หมดไวเช่นกันนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมมันถึงหมดไวเพราะแต่ก่อนที่ผมเล่นมาเนี่ยคือไม่มีปัญหาเลยนะครับคือใช้ตัว gas ตัวนี้เนี่ยคือทางสตูผมเนี่ยใช้ gas ตัวนี้กันทุกคนนะครับแล้วพอมาใช้กับ ผมเอามาใช้กับน้องซาเอเนี่ยน้องซาเอเขาเหมือนแบบงอแงนะครับเหมือนแบบว่าเอ้ยกับข้าวไม่ถูกใจน้องอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะผมไม่ใช้ตัวนี้นะครับแล้วผมมาใช้ตัวนี้นะครับผมทางที่ ICS เขาแนะนำมานะครับพอผมใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยใช้คู่กันนะครับคือจะบอกว่าน้องนี่ไม่งอแงเลยน้องนี่แบบว่าบอกว่าป้าป๋ากับข้าวอร่อยเหลือเกิน gas นี่แบบว่าดีดีอะไรประมาณนี้แล้วบอกว่าโอ้โหหนูนี่แบบยิงไปทีแบบหนูแบบไม่ต้องอาบน้ำเลยหนูมีกลิ่นที่หอมหอมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ว่า happy ทั้งปืน happy ทั้งคนใช้และ happy ทั้งจมูกนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบยิงกันดูดีกว่านะครับผมว่าจะมีกลิ่นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะได้บอกท่านผู้ชมได้ถูกนะครับถ้ามีแบบว่าอะไรนะเป็นแบบระดับแบบ อันนั้นมี3มิติ 3D นะ 3D ใช่ไหมแต่ถ้ามี 4D เนี่ยถ้ายิงแล้วแบบกลิ่นเนี่ยทะลุเข้าจอไปหาท่านเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันหอมนะคือจะบอกว่าไปหาใช้กันดีกว่านะครับใครที่ใช้ Airsoft ของ ICS เนี่ยและใช้ gas กระป๋องตัวนี้เนี่ยผมจะบอกว่า very good นะครับ มา บรรจุกันให้เห็นเลยนะครับผมคว่ำลงนะครับแล้วก็เติมเข้าไป อัดให้เต็มนะครับ โอเคพอ gas เต็มปุ๊บก็จะฟูออกนะครับก็เป็นระบบเดียวกับมารุอินะครับผมใครบอกว่าเอ้ย มารุอิเนี่ยคือมีการเติม gas แล้วแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคือเติมปุ๊บแล้วมี gas พุ่งออกมาเพื่อเต็มนะครับ ICS ก็มีเหมือนกันนะครับผมก็คือ ICS กับมารุอิเนี่ยก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลยนะครับผมอันนี้ผมจะบอกไว้แล้วกันนะว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับแต่ว่าบางอย่างนี่ก็เอามาใช้ร่วมกันก็ไม่ค่อยได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับผมว่ามี gas หอมจริงหรือเปล่านะครับจริงๆก็มีนั่นแหละแต่แค่มา ยิงให้ดูเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะฮะ ไปจัดไป ผมก็ได้ตัดเร่งมาที่การยิงที่แบบว่าหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังการยิงนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะบอกว่ากลิ่นที่ยังติดอยู่นะครับ ก็คือจะมีกลิ่นที่ตรงนี้เนี่ยหอมมากนะครับผมจะมีกลิ่นที่ติดอยู่ตรงบริเวณการจ่าย gas ของเต้า magazine นะครับแล้วก็ภายในกระบอกปืนตัวนี้นะครับ คือจะบอกว่ากลิ่นนี่แบบว่า แต่แป๊บนึงเช็ดก่อนซิลิโคนเลอะปาก <laughs> ดมซะคือจะบอกว่า สุดยอด <laughs> กลิ่นหอมมากนะครับผมบอกได้แค่นี้ครับคือแบบว่าคือถ้าเกิดใครที่แบบว่าแบบเอ้ยแบบเหมือนเดดพูลเวลาเดดพูลยิงเสร็จปุ๊บชอบดมปืนเงี้ยแบบว่าดมกลิ่นดินปืนใช่ไหมอันนี้ยิงปุ๊บ ดมกลิ่น gas เว้ย <laughs> เหมือนจะกลายเป็นไอ้พวกโรคจิตแล้วยังไงก็ไม่รู้นะครับคือปืนของท่านเนี่ยเวลายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยกลิ่นก็ยังอยู่ใน airsoft ของท่านนะครับผมคือแบบว่า โอ้ลาเวนเดอร์คือหอมมากนะครับผมคือจริงๆนะคือผมซื้อมาแรกๆเนี่ยผมคิดว่าไอ้ปืน ICS เนี่ยเหมือนแบบว่าเอ้ยเขามีกลิ่นหอมมาจากปืนจากที่โรงงานเลยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ <laughs> ผมแบบตอนที่ผมไปซื้อแบบน้องซาเอะมาแรกๆเนี่ยคือไปทดสอบยิงปุ๊บแล้วผมกลับมาบ้านแล้วมาดมดู เฮ้ยทำไมปืนหอมๆอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยเป็นกลิ่นของอะไรในนี้หรือเปล่าผมก็ไม่อะไรอย่างนั้นนะแต่พอมา วินิจฉัยจริงๆเนี่ยอ๋อมาจากที่ตัว gas นะครับผมตัว gas ของเจ้านี้นะฮะก็คือมาจากตัว gas ของเขาที่แบบว่าทำให้ปืนของท่านเนี่ยหอมนะครับผมซึ่งผมบอกว่ามันดีต่อใจและดีต่อปืนและดีต่อผู้เล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย จัดมาใช้กันได้เลยนะครับผมจัดไปนะฮะ วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็คือผมจะมารีวิวเจ้านี่ฮะ Top Gas นะครับขนาด 12 กิโลของค่าย Ultraforce นะครับผมเป็น gas ที่ยิงแล้วมีกลิ่นหอมนะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใครที่แบบเป็นผู้เล่นสายแบบปืน gas นะครับผมซึ่ง gas ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับบอกว่า เวลายิงเนี่ยก็คือจะไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นเหม็นของ gas แบบใครที่แบบว่ายิงไปปุ๊บเนี่ยคือมีบางคนนะครับว่าอย่างเพื่อนของผมเนี่ยที่เป็นผู้หญิงนะครับเขาไม่ชอบที่เล่นปืน gas เพราะว่ามันเหม็นนะฮะคือเขาได้กลิ่น gas รู้สึกว่ามันเหม็น gas อะไรประมาณนี้แต่พอผมแนะนำให้เอาตัวนี้เนี่ยไปใช้นะครับผมโอ้เพื่อนผมนี่แบบเฮ้ยโบลุมีอีกไหมถือได้ที่ไหนอะไรอย่างงี้ผมก็เลยอ่ะถีบส่งไปเพจ ICS เลยว่าอ่ะอยากได้ไปสั่งกันในนั้นเอานะครับทางอยากจะหาสั่งเจ้า gas ตัวนี้เนี่ยทางเพจ ICS มีขายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาจัดกันมาได้เลยนะครับหอมมากนะครับผมดีต่อใจดีต่อผู้เล่นและดีต่อ Airsoft ดีต่อจมูกด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป Challenger ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวกราบลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับถ้าหมดหลังโควิดเมื่อไหร่เนี่ยทาง Challenger เนี่ยมีอะไรดีๆนะครับผมคือแบบว่าคอนเทนต์ดีๆคลิปดีๆมันๆเพียบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยกันติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ